10 เขตติดเชื้อสูงสุด กรุงเทพมหานคร เผยอันดับวันที่ 6 มกราคม 2565 พบลาดพร้าวอันดับหนึ่ง กรุงเทพมหานคร เผยข้อมูลผู้ติดเชื้อในแต่ละเขตพื้นที่ประจำวันที่ 6 มกราคม หลังตอนนี้สถานการณ์โควิด -19 ในประเทศค่อนข้างที่จะน่ากังวลเป็นอย่างมาก โดยในวันที่ 6 มกราคมที่ผ่านมา ก็พบว่าเขตลาดพร้าวมีผู้ติดเชื้ออันดับหนึ่ง นอกจากนั้นก็มีเขตอื่นๆในกรุงเทพมหานครที่ยังไม่พบผู้ติดเชื้อแต่อย่างใด เมื่อทางด้านกรุงเทพมหานครได้ออกมาเผยแพร่ข้อมูลพื้นที่เขตกทมที่พบผู้ติดเชื้อโควิด -19 แล้ว โดยตอนนี้โควิด -19 สายพันธุ์โอไมครอนได้เข้ามาระบาดในประเทศไทย ก็ทำให้แต่ละวันก็พบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก จนวันที่ 6 มกราคมที่ผ่านมา เพจ Facebook กรุงเทพมหานคร โดยสำนักงานประชาสัมพันธ์ได้ออกมาเผยข้อมูลของผู้ติดเชื้อในพื้นที่ว่า จำนวนผู้ป่วยรายเขตที่มีที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพประจำวันที่ 6 มกราคม 2565 รวม 50 เขต มีผู้ติดเชื้อ 454 ราย อยู่ในระหว่างติดตามที่อยู่ขณะป่วย 16 ราย 10 อันดับเขตที่มีผู้ติดเชื้อสูงสุด อันดับ 1 ลาดพร้าว 31 ราย 2. จอมทอง 21 ราย 3. บางขุนเทียน 20 ราย 4. สวนหลวง 19 ราย 5. ทุ่งครุ 18 ราย 6. บางเขน 16 ราย 7. บางบอน 16 ราย 8. วัฒนา 16 ราย 9. จตุจักร 15 ราย 10. คันนายาว 14 ราย นอกจากนั้นก็ยังมีเขตอื่นๆในกรุงเทพมหานครที่ยังไม่พบผู้ติดเชื้อโควิด -19 ได้แก่ 1. เขตบางกอกใหญ่ 2. เขตปทุมวัน 3. เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย 4. เขตพระนคร 5. เขตวังทองหลาง อีกทั้งกรุงเทพมหานคร โดยสำนักอนามัย สำนักงานเขต ศูนย์บริการสาธารณสุขทั้ง 96 แห่ง ก็ได้บูรณาการความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉิน ด้านความมั่นคง หรือสปม.อาสาสมัครสาธารณสุข อสส จิตอาสาพระราชทาน 904 และภาคประชาชน จัดทีมปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาโควิด -19 เชิงรุก ลงพื้นที่ชุมชนในพื้นที่กรุงเทพมหานครทั้ง 50 เขตมาแล้วเช่นกัน
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ